สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Striker นะครับ วันนี้พบกับผม MrX นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์มีค่าเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ก็มีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่มากมายหลายรายการนะครับ 3 คู่ที่ผมคัดมาฝากนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกนะครับ คือศึก พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลพบเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมต่ออยู่ที่เสมอครบครึ่ง-10นะครับเกมค่อนข้างจะสูสีกันนะครับ ทั้งคู่อุ่นเครื่องมาผลงานไม่ธรรมดานะครับนิวคาสเซิลมีปัญหาอย่างเดียวก็คือนายทวารอาจจะต้องใช้นายทวารมือ3ลงสนามนะครับนั่นคือเฟดดี้ วูดแมนนะครับเพราะว่านายทวารมือ1และก็มือ2เนี่ย เจ็บนะครับลงเล่นไม่ได้นะครับก็ทำให้มีปัญหาคือตัวหลัก นายทวารอย่างเดียวนะครับนอกนั้นไม่น่ามีปัญหาตัวหลักๆก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็น คัลลัม วินสันนะครับ อัลลองแซงมักชิมแมงนะครับแล้วก็ยังมีทั้ง จอห์นลองสตาฟนะครับแม็กริชชี่ขณะที่ทางด้าน เวสต์แฮมเองสภาพทีมก็ต้องลุ้นความพร้อมของอันเจโลอับบอนนานะครับที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าและมานูเอลรันชินีที่เจ็บโคนขาหนีบนะครับแต่พวกตัวหลักอย่างโทมัสชูเซกปาเปลซอเบลนะครับและมิชาเอลอันโตนิโอพร้อมลงสนามนะครับเกมคู่นี้ ออกเบียดแน่นอนแต่เกมเนี้ย นิวคาสเซิล เล่นจริงๆผมดูว่าสู้ได้เกมออกเบียดออกได้ทั้ง3หน้าแต่ผมยังดูว่าเจ้าถิ่น ไม่แพ้กับคู่นี้ ผมให้ลองไปที่ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดนะครับคู่ที่2นะครับผมไปดูที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับนัดเปิดสนามนะครับเซบีย่านะครับ พบกับราโยบาเยกาโนนะครับคู่นี้เขาให้เซบีย่าต่ออยู่ที่1ลูกครับเซบีย่านะครับค่อนข้างแกร่งกว่า พอสมควรนะครับและก็สถิติส่วนตัวเนี่ยเซบีย่าเองเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยชนะทั้งเหย้า และก็เยือนยิ่งราโยบาเยกาโนนะครับเกมอุ่นเครื่อง ยังไม่ดี มากนักและก็มาเยือนทีมที่เล่นในถิ่นได้ดีอย่างเซบีย่าผมดูว่าไม่รอดครับเม็ดหนึ่งนี้ครับลุ้นเม็ดที่2คู่นี้ผมให้ต่อไปที่ เซบีย่าครับ คู่ที่3เนี่ยผมไปดูที่ศึก ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับโอลิมปิกมาเซพบกับบอกโดครับ มาเซ ต่ออยู่ที่ ลูก -5ครับเกมคู่นี้เนี่ยมาเซเองเนี่ยนัดแรก คว้าชัยมาได้นะครับ เหนือมงปริเย่3-2ขณะที่บอกโดเองเล่นในถิ่นนะครับแพ้พลิกล็อกให้กับแกกมงฟุต0-2นะครับเกมคู่นี้เนี่ยมาเซยังแกร่งกว่าเยอะนะครับโดยเฉพาะ สามประสาน ในแนวรุกของมาเซ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็น เนมยานราดอนยิต ฟลอริยองโตแหวงและดาริโอเบนาเดตโตนะครับขณะที่บอกโดเองผมดูในเกมแรกที่เล่นนะครับยังไม่ดีทั้งเกมรับและก็เกมรุกนัดนี้ไปเยือนมาเซยังแข็งแกร่งเยอะเม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่2คู่นี้ให้ต่อไปที่โอลิมปิก มาเซครับใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันหรืออยากเข้ากลุ่ม VIP ในกลุ่มจะมีให้ตามกันอีกหลายคู่และมีกิจกรรมมากมายอย่าลืมนะครับ @strikerv2 กันเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ